สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ในหัวข้อพระเจ้าไม่ยุติธรรมจริงหรือ ในเช้าวันนี้นะครับอยากจะเริ่มต้นด้วย บทเรียน จากหนังสือเล่มหนึ่งครับ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยจิตแพทย์ที่มีชื่อว่าคุณหมอเอ็มสกอตเพชร ซึ่งเริ่มต้นหนังสือด้วย คำสามคำครับว่า Life is difficult Life is difficult ซึ่งแปลว่าชีวิตมันยาก ถ้าจะพูดถึงพระธรรมโยบออกมาเป็นประโยคเดียว ก็น่าจะเป็นประโยคที่ใกล้เคียงกันนะครับว่า โยบคงจะบอกกับพวกเราว่า life is not fair ชีวิตไม่ยุติธรรม เมื่อเราอ่านพระธรรมโยบ เราจะเห็น ทำนองที่ว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรมหรือชีวิตไม่ยุติธรรมนั่นเอง พี่น้องครับทุกวันนี้นะครับเราก็คงจะหนักใจ หรือว่าเราจะรู้สึกว่า เป็นความไม่ยุติธรรมจริงๆที่ ความยุติธรรม มันไม่ค่อยมีในโลกนี้ ในทางกลับกันครับเราต้องกล้ำกลืนฝืนทนกับความอยุติธรรมเหมือนกับโยบเมื่อหลายพันปีก่อน ดูได้จากคำสบถของคนทุกวันนี้ในภาษาอังกฤษนะครับ Oh my God หรือบางคนหยาบถึงขนาดที่ว่าเอ่ยพระนามพระเยซูเลยนะครับในการอุทาน พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่ ลึกๆของคนเรานั้น เราเชื่อว่ามีพระเจ้าครับแต่ เขาคิดว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรม หรือเขาอาจจะคิดว่าถ้าพระเจ้าช่วยได้จริงก็ขอให้ช่วยเถิด นั่นคือสิ่งที่ ผู้คนที่เดินผ่านไม้กางเขนที่พระเยซูถูกตรึงอยู่นั้น เขาก็พูดว่าถ้าพระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้าจริง ก็ให้เขาช่วยตัวเองเถิด พี่น้องครับ เวลาที่เราเชียร์ ทีมกีฬาที่แพ้นะครับ หรือเวลาที่เราเกิดเหตุการณ์ที่ รถสตาร์ทไม่ติด เราตั้งใจจะไปปิกนิกไปพักร้อนแต่ดันฝนตก เนี่ยครับคือสิ่งที่ เรามักจะบอกกับตัวเองว่า ทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะ ช่างโชคไม่ดีเลยจริงๆหรือถ้าใครที่จริงจังหน่อยซีเรียสหน่อยก็อาจจะบอกว่า มันไม่แฟร์เลย เรากำลังหาวันหยุดแล้ววันหยุดก็มาถึงแต่เสร็จแล้วเราไปทำสิ่งที่เราชอบ ไปทำสิ่งที่เราตั้งใจวางแผนไม่ได้ สิ่งที่โลกเป็นมักจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่โลกควรจะเป็นเสมอนะครับในความคิดของพวกเรา และนั่นคือความตึงเครียดระหว่างโลกเสมือนจริง กับโลกจริง พี่น้องครับคำว่าโลกเสมือนจริงนั้นก็คือ โลกที่เราคิดว่ามันควรจะเป็น โลกที่ เราคิดว่ามันน่าจะไปตามที่เรากำหนดไว้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นระหว่างสองโลกนี้ระเบิดขึ้น ตอนเปิดในพระธรรมโยบครับ เรารู้ว่าสองโลกนี้คืออะไร สองโลกนี้คือโลกมนุษย์ กับ มิติฝ่ายวิญญาณคือโลกสวรรค์ โยบกับเพื่อนๆของเขานั้น ผลัดกันแลกหมัดโต้คารมกันอย่างเมามันครับ ด้วยการโต้เถียงกัน การให้เหตุผล หนักหน่วงมากครับ ถึงสามครั้งสามคราสามรอบด้วยกัน ภาษามวยเรียกว่าสามยก แต่สิ่งหนึ่งครับที่ทุกคนเห็นพ้องกันก็คือว่า พระเจ้านั้นพระองค์ควรจะทำตัวให้ดีกว่านี้ พระองค์ควรจะต้องให้รางวัลคนดีและลงโทษคนชั่ว คำถามต่อมาก็คือแล้วทำไมคนดีอย่างโยบ ถึงกลับโดนหนัก โดนนวดอย่างหนักเลยครับ ถึงขนาดที่ว่าเกือบจะทิ้งพระเจ้าโดนนวดหนัก ถึงเกือบตายเลยทีเดียว พี่น้องครับถ้าเราเชื่อมั่นในความยุติธรรมของพระเจ้า และเราก็จะโต้แย้งกับโยบว่าลองคิดแบบง่ายๆนะถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดนะพระเจ้าจะมาลงโทษคุณทำไมถ้าคุณเป็นคนดีจริงๆนะทำไมคนดีถึงต้องเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่ดี ถ้าโลกนี้ยังมีความยุติธรรมอยู่ หรือโลกนี้ยังมีพระเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมอยู่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนั้น แสดงว่าคุณต้องทำอะไรผิดแน่นอน คุณต้องแอบทำบาปแน่ๆแน่นอน แต่พี่น้องครับโยบนั้นก็ค้านหัวชนฝานะครับ เพราะเขารู้อยู่เต็มอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรบาป ไม่ได้ทำอะไรบาปหนัก หรือไม่ได้ทำบาปเยอะถึงขนาดที่ว่าพระเจ้าจะลงโทษเขาเยอะขนาดนั้น และโยบนั้นร้องขอความยุติธรรมจากพระเจ้าเหมือนกับที่หลายครั้งทีเดียวเราเองนั้นก็ร้องขอความยุติธรรมจากพระเจ้านะครับ แต่พี่น้องครับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือ ความทุกข์ทรมานความเจ็บปวดความขมขื่น ความไม่เข้าใจพระเจ้าก็ยัง กัดกร่อนความเชื่อของโยบลงไป โยบสงสัยว่าพระเจ้าจะอยู่เคียงข้างเขาได้ยังไง ในเมื่อเขาต้องนั่งจมกองขี้เถ้า และจมอยู่กับชีวิตที่พังทลายลง โยบเป็นชายที่สิ้นหวังและแตกสลาย พอถูกพระเจ้าหักหลังใช่หรือเปล่าครับ โยบถึงกับพูดออกมาว่า จงมองดูข้าแล้วตกตะลึงแล้วเอามือปิดปากไว้ พี่น้องครับหากเราเป็นโยบเราอาจจะแสดงหรือตอบโต้รุนแรงมากกว่านี้ เราอาจจะสาปแช่งพระเจ้าแล้วไปตายเสีย ตามคำพูดของภรรยาโยบ เราอาจจะทำอะไรหลายอย่างที่จะประชดประชันพระเจ้าและทิ้งพระเจ้าในที่สุด แต่การประชดประชันก็ดีหรือการทำอะไรก็ดีในการตอบโต้พระเจ้านั้น ไม่เกิดผลหรอกครับ พี่น้องอย่าทำอย่างนั้น ผมเตือนพี่น้องครับด้วยความหวังดีอย่าทำอย่างนั้น อย่าโกรธพระเจ้า อย่างอนพระเจ้า อย่าเกลียดพระเจ้า อย่าทำอะไรที่ปรารถนาจะตอบโต้พระเจ้าเพราะว่าเราไม่มีทางที่จะพูดกับผู้ที่ปั้นเราว่าทำไมปั้นฉันมาแบบนี้ทำไมให้สิ่งแบบนี้เกิดขึ้น พี่น้องครับเราต้องยอมรับอำนาจอธิปไตยของพระเจ้าอย่างที่ผมได้กล่าวไปในสองวันที่แล้วนะครับ ในขณะที่เราต้องยอมรับอำนาจอธิปไตยของพระเจ้า ในเวลาเดียวกันครับเราต้องยอมรับว่าพระเจ้าได้ทรงรัก ทรงรักเรามาก ถึงที่สุด มากกว่าสิ่งใดๆในจักรวาลนี้ พระองค์ทรงรักมนุษย์ มากกว่า ทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง ทำไมจึงพูดอย่างนั้น เพราะว่าพระองค์ทรงรักถึงขนาดที่ว่าพระเยซู ถูกส่งมาจากพระเจ้าพระบิดามาถึงโลกเรา เพื่อที่จะช่วยมนุษย์ที่พระองค์ทรงรักมากที่สุดนั้นให้รอด และสรรพสิ่งทั้งหลาย ก็คร่ำครวญครับรอคอยวันที่พวกเขาจะรอด ไปพร้อมๆกับพวกเรา นั่นหมายความถึงความรอดทางกายภาพนะครับ ความรอดทางกายภาพนั้น ยังมาไม่ถึงแต่ความรอดจิตวิญญาณนั้นมาถึงพวกเราทุกคนที่เชื่อและศรัทธาในองค์พระเยซูเจ้าเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นตรงนี้ครับจึงเป็นเหตุที่เราต้องพูดซ้ำย้ำทวนเสมอครับ ว่าทุกอย่างนั้น พี่น้องครับเราต้องมองพระเจ้าให้ถูกต้องตามพระลักษณะของพระองค์ก็คือ ความยุติธรรมและความรัก ความบริสุทธิ์และความเมตตา ฉะนั้นเนี่ยครับคือ เวลาที่เราจะพบกับมรสุม มรสุม ที่โหมกระหน่ำชีวิตของเรา โหมกระหน่ำใจของเราโหมกระหน่ำ ร่างกายของเรา โหมกระหน่ำความเชื่อของเรา โยบนั้นก็ยังรักษาความเชื่อจนถึงที่สุด แม้ว่าเขาจะ มีความสงสัยอยู่ในใจ แม้ว่าเขาจะมีท่าทีที่บอกว่าพระเจ้า ทำไมถึงยังไม่ยุติธรรม กับเขายังไม่สำแดงความยุติธรรมกับเขา ความคิดแบบต่างๆที่โยบมีนะครับกับคำถามทุกคำถามที่เขามีอยู่ จบลงที่ความเชื่อครับ จบลงที่ความศรัทธาในพระเจ้า ความศรัทธาที่มีต่อพระเจ้าในที่สุดนั้น แม้ว่าจะเอาชีวิตของเขาไปเขาก็ยังคงไว้ซึ่งความศรัทธาอยู่เสมอ ฉันใดฉันนั้นครับพี่น้องครับ เราอาจจะเป็นโรคร้ายที่รักษาไม่หาย เราอาจจะต้องอยู่กับมัน เราอาจจะต้องมีความขมขื่นมีความซึมเศร้ามีความท้อใจ หากพระเจ้ายังไม่ได้รักษาท่าน ผมอยากจะหนุนใจครับว่า แม้ว่าท่านจะตายไปด้วยสิ่งเหล่านั้น อย่าละทิ้งความศรัทธาของท่าน ของผมของเรา ที่มีต่อพระเจ้าครับ เราได้เคยพูดถึงอาสาไปแล้วนะครับ อาสาบมองดูรอบตัวเพื่อหาว่าอะไรที่ไม่ยุติธรรม แล้วก็พบว่าความอยุติธรรมเกิดขึ้น ความยุติธรรมไม่ค่อยเกิดเลย คนชั่วได้ดี คนดีได้ชั่ว โยบเช่นเดียวกันครับ เมื่อเขามองรอบตัวเพื่อหาว่าอะไรที่ไม่ยุติธรรม ก็เห็นว่า มีเยอะแยะมากมายที่ไม่ยุติธรรม แล้วก็มีน้อยครับที่ ยุติธรรม บางครั้งคนชั่วก็เจริญขึ้น บางครั้งพวกเขาก็ไม่ได้ถูกลงโทษ แบบที่เราอยากให้เป็น และโยบก็ยังพบว่า คนดีก็ทุกข์ทรมานครับ แถมหลายต่อหลายคนก็มีชีวิตที่มีความสุขดี ทั้งๆที่ไม่เคยมีพระเจ้าในใจเลย ไม่เคยคิดถึงพระเจ้าแม้แต่อึดใจเดียว แต่สำหรับโยบนะครับ สิ่งที่เห็น ก็คือความจริงที่เขาประสบอยู่ ก็ไม่มีเรื่องพูดมากกว่านี้ โยบจึงไม่ค่อยอยากพูด โยบจึงไม่ค่อยอยากตำหนิเพื่อนของเขาครับ แต่ก็อดไม่ได้ เมื่อเขาพบกับความ ไม่ถูกต้องของการเตือนสติ เมื่อเขาพบกับความไม่จริง ของสิ่งที่เพื่อนๆของเขานึกว่าจริงหรือคิดว่าจริง นั่นแหละครับคือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สภาพที่โยบกำลังเผชิญอยู่ ไม่เพียงแต่เขาจะเผชิญกับความทุกข์ที่มาจากมารซาตาน แต่เขายังเผชิญกับความทุกข์ที่มาจากเพื่อนรักของเขา เพื่อนที่เขารักและเพื่อนที่รักเขาด้วย ฉันใดฉันนั้นครับพี่น้องในชีวิตของพวกเรา หลายครั้งทีเดียว สิ่งที่ไม่พึงประสงค์นั้น ไม่เพียงแต่มาจากศัตรูของเรานะครับ มาจากคนที่เรารัก คนที่รักเรา ด้วยการรู้เท่าไม่ถึงการ ว่าพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นอย่างไร เรามีสติปัญญาที่ไม่สามารถ เข้าใจ เรามีสติปัญญาไม่พอ ในการที่จะ เห็นและเข้าใจว่าอะไรเกิดขึ้น ระหว่าง โลกมนุษย์ กับสวรรค์ พี่น้องครับเมื่อเราไม่เข้าใจ อย่าฟันธงครับ อย่าพยายามที่จะตัดสินใจที่จะทิ้งพระเจ้า เมื่อเราพบกับความทุกข์ยากลำบาก และนี่คือ คำเตือนสติด้วยความห่วงใย มาถึงพี่น้องในเช้าวันนี้ ขอร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ในเช้าวันนี้ข้าพงหลายได้เรียนรู้ ถึงสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากว่าข้าพงหลายจะต้องไม่ละทิ้งความเชื่อศรัทธาที่มีต่อพระองค์ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดก็ตาม เหตุการณ์ที่เราอาจจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ แต่ขอให้ข้าพงษ์ทั้งหลายยึดมั่นในความจริงของพระองค์ ในความศรัทธาที่มีต่อพระองค์ จนวันสุดท้ายจนลมหายใจสุดท้าย แล้วพระองค์ก็จะรับข้าพงษ์ทั้งหลาย ไปอยู่กับพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดหนุนนำชีวิตของพี่น้องของข้าพระองค์ ให้ได้พบกับความสุขสันติสุขความชื่นชมยินดี แม้ว่ายังอยู่ในสถานการณ์แห่งความยากลำบาก มากเพียงใดก็ตาม ขอพระเจ้าที่ทรงโปรดเมตตาด้วย พระคุณของพระองค์ก็เพียงพอ สำหรับพวกข้าพงหลายเสมอ ตลอดไป กราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณของพระเจ้า ในความศรัทธาที่มีต่อพระเยซูคริสต์ พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายจอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกาเป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายจอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสกา รพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกาเป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า